ของสื่ออินโฟกราฟิกที่จะเตะตาหรือว่าได้ใจคณะกรรมการมียังไงบ้างคะ
คือผมเป็นคนทำสื่อนะครับทำ The Standard นะครับ The Standard ก็เป็นแพลตฟอร์มที่บริการคอนเทนต์ทุกรูปแบบเลยครับหญิง ทั้งอ่านทั้งดูทั้งฟังนะครับคอนเทนต์หนึ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็เราผลิตมาเยอะมากก็คือคอนเทนต์อ่านคือข่าวเนี่ยนะครับแล้วก็
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์หมอนิธิบอกนะครับตอนนี้ข้อมูลท่วมท้นมากเพราะฉะนั้นการ curate เรื่องมาอ่านเนี่ย บางทีมันอ่านไม่ทันนี่มันท่วมท้นมากนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบหนึ่งที่มันจะสามารถช่วยดึงดูดความสนใจของคนอ่านก็คืออินโฟกราฟิกอินโฟกราฟิกมันคือการสรุป
ค่ะ
เนื้อหาเยอะๆออกมาในภาพเดียวสองภาพเนี่ยครับ
ค่ะ หญิงชอบมากเลยไม่ต้องอ่านเยอะบางที <laughs>
ใช่ครับใช่นะฮะผมแล้วมันสามารถ เรียกร้องความสนใจได้อ่านแล้วเข้าใจได้ง่ายด้วยก็เหมือนรวบสรุปให้
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ต้องมีวิธีการออกแบบที่ ประกอบด้วยหลายๆอย่างครับหญิงไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การย่อย
อือหือ
เนื้อหา
ใจความสำคัญ
ใช่ครับเยอะแยะ ให้มันเหนือใจความสำคัญที่แท้จริงการออกแบบกราฟิกที่สวยงาม
ค่ะ อือหือ
ดึงดูดใจนะครับแล้วก็
ค่ะ
การจัดวาง composition ต่างๆอะไรเนี่ย
อ่าสวยงามใจง่าย
ใช่ครับก็เป็นเรื่องต้องอาศัยศาสตร์หลายๆอย่างกันนะฮะ
ค่ะ เพราะว่าบางทีอะข้อมูลเยอะมากเลยอย่างเห็นเวลาอ่านเนี่ยรายละเอียดเยอะมากแต่สรุปมาได้แค่ภาพเดียวอะแล้วคือเข้าใจได้เลยคือด้วยความที่ว่าอาจจะ sync กับ mind map ของเราก็ได้ใช่ไหมคะเพราะคนเราบางทีเวลาคิดเนี่ยเราคิดเป็นระบบคิดภาพดังนั้นพอเราเห็นปุ๊บอ๋อเรา get เลยอันนี้คือหลักสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มากันที่ PS กันต่อเลยนะคะในมุมมองของผู้กำกับทั้งหนังทั้ง ละครซีรีส์อะไรต่างๆถ้าเกิดสมมติว่า เราจะผลิตคลิปวิดีโอให้เป็นสื่อสร้างสรรค์เนี่ยเราควรจะมีเทคนิคอะไรยังไงคะ
จริงๆแล้วเนี่ย การผลิตคลิปหรือว่าสื่อทางด้านภาพและเสียงเป็นวิดีโอเนี่ย คือเป็นสื่อที่เข้าถึงคนง่ายที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าวิธีการของคนที่จะทำเนี่ยก็ลองดูเยอะๆแล้วอันไหนที่เราชอบอ่ะ อันไหนที่เราดูซ้ำหรือว่าดูตั้งแต่แรกรู้สึกว่าอุ๊ยน่าดูจังเลยอะไรเงี้ยก็จะเป็นรายการออนไลน์ก็จะเป็นคลิป
ค่ะ
หนังสั้นคลิปอะไรก็ตามแล้วลองดูว่าอันนี้มันถูกจริตเราชอบมัน
อือหือ
ไม่เราชอบมันเพราะอะไร
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ย ใน ปัจจุบันนี้ คลิปต่างๆที่ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่แค่ประมาณ10 วินาทีเราก็รู้สึกชอบไปแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าคนทำเนี่ยพยายามที่ทำดึงดูดคน อย่างที่พี่หน่งว่าตอนนี้เรามีอะไรที่เราต้องดูเยอะไปหมดเลยคือมันมี
ค่ะ
ท่วมท้นมากเลย มันขึ้นมาปุ๊บมันมีโอกาส มันมีโอกาสให้เราแค่10
ถูกปัดทิ้งได้อย่าง
วินาทีเองอ่ะ
<laughs> ค่ะ
คือถ้าคนทำไม่ฉวยโอกาส10 วินาทีนั้นไว้แล้วคนไม่ดูต่อเขาก็ปัดทิ้งเลย
ค่ะ เอาจริงๆนะคะมีผลวิจัยนะคะว่าบางทีถึง10 วินะคะ3 วินาทีค่ะ3 วินาทีจริงค่ะพี่เอส
2 วินาทีทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะ
3วิ เขาถึงบอกว่าต้องปั้งทีเดียวเลยอ่ะใช่ไหมคะพี่โหน่งใช่ไหม3-4 วิ Facebook ให้โอกาสแค่นั้นจริงๆค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครที่แบบว่าต้องการจะยิง ad